ตื่นตีห้ามาย่ากับข้าวกินกันครับย่าเมนูง่ายๆแต่ลำเต้ๆเนอะน้ำพริกมันปูด้วยนะครับย่าเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ครับกินด้วยกันกับยายสองคนเอาหน่อยนึงแต่ก็ลำอยู่เนอะครับ
มี พอ ก็ กิน เงา
เริ่มต้นด้วยวันนี้ให้ยายปลุกแต่เช้าเลยช่วงเวลาประมาณตีสี่กว่านะครับที่บนดอยอากาศหนาวจริงๆขี้เกียจมาก
ช่ ที่
แต่วันนี้เป็นความตั้งใจที่ผมอยากตื่นเช้าเองครับ
แต่
เพราะว่าที่โรงเรียนจะมีกิจกรรมกีฬาสีอยากไปโรงเรียนเช้าๆว่าเป็นคนชอบกีฬามากๆครับปกติผมเล่นฟุตซอลอยู่ตำแหน่งปีกผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นกีฬาครับวันนี้ก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ผม เพราะ ปกติ จะ ผม วัน
มาที่ยายกำลังทำเมนูต้มจืด และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ก็จะเป็นปูอ่อนอุ้ยหม่อนนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าผมชอบมากๆเพราะเป็นมันปูที่ไม่เผ็ดไม่ใส่พริก
เพราะ
ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่แป้งไม่ใส่ผสมสี
ไม่
ไม่ผสมฟักทองบด ไม่ผสมอะโวคาโดบด และไม่ผสมมายองเนสด้วยครับ เป็นมันปูที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ได้กินมานอกจากคลุกกับข้าวร้อนๆแล้ว
นอก
เอาไปทำเมนูอื่นก็อร่อยนะครับแต่วันนี้ไหนๆก็ตื่นเช้าแล้ว เลยมาใส่กระดองปูขึ้นอีกหน่อยจะได้อร่อยๆครับอีกหนึ่งเมนูของเราก็คือตำน้ำพริกนี่จะเป็นพริกขั่วหอมแดงครับก็จะมาตำกับมันปูอุ้ยหม่อนนี่เป็นมันปูจากเชียงรายเลยนะคะพี่ๆ
อุ่น และ อันนี้ ผม อัน
ใครไม่เคยกินต้องจัดมาลองแล้วนะคะวันนี้เอามาตำกับน้ำพริกรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ใคร
มาที่ต้มจืดของยายตอนนี้ก็สุกแล้วพริกปูอ่อนของผมเสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ครับ
น้ำ
เป็นน้ำพริกฝีมือเด็กด้วยคนนี้พี่ๆให้กี่คะแนนดีครับ
ส่วน
ปูอ่อนกระดองปูก็ได้ที่เร็วเหมือนกัน ไม่รอช้ายกออกจากเตาเลยครับแล้วเอามาจัดรวมกันก็จะได้มาประมาณนี้ครับ
ไม่ เสร็จ ตื่น
ตั้งแต่ตีห้ากว่าจะได้กินข้าวแดกออกเลยมอแต่แถวิดีโอนี่แหละครับยังไงถ้าพี่ๆชอบลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เพราะ ยัง อย่า
เดี๋ยววันไหนที่มีเมนูอร่อยๆมาอีก ผมก็จะได้มาแนะนำให้พี่ๆด้วยครับ แต่เวลานี้ไม่รอช้าเดี๋ยวผมกับยายจะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนแล้ว กินเสร็จแล้วจะได้ไปโรงเรียนเช้าๆครับ บ๊ายบาย